เริ่มจากศูนย์สู่ซอฟต์พาวเวอร์กัปตันซึบาสะยกระดับกระแสฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่นอย่างไรกันแน่ เพราะฟุตบอลคือเพื่อนวลีเด็ดจากกัปตันซึบาสะหรือที่หลายๆคนนะครับอาจจะคุ้นเคยในชื่อของเจ้าหนูสิงห์นักเตะซึ่งเป็นผลงานของอาจารย์โยอิจิทาคาฮาชิที่เริ่มต้นจากการได้แรงบันดาลใจจากการชมความสนุกของฟุตบอลโลกในปี 1978 ที่อาร์เจนตินาเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับก่อนจะตัดสินใจสร้างและเริ่มตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1981 ในนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์โชเนนจัมป์ซึ่งใครจะไปเชื่อครับว่ายุคนั้นเนี่ยที่เรียกได้ว่าฟุตบอลเนี่ยไม่เป็นที่นิยมในญี่ปุ่นเลยจนทุกวันนี้นะครับฟุตบอลญี่ปุ่นกลายเป็นระดับโลกและเป็น top 3 ของทีมเอเชียส่งออกนักเตะไปเล่นยุโรปมากมายครับไม่ว่าจะเป็นวาตารุเอนโดจากสโมสรลิเวอร์พูลคาโอรุมิโตมะจากไบรตันหรือทาเคฟุสะคุโบะจากเรอัลโซซิดัดซึ่งมูลค่าการส่งออกของประเทศนี้มันมหาศาลมากๆเลยนะครับผมย้อนกลับไปนะครับในช่วงแรกนะครับความคิดที่จะพาวงการฟุตบอลญี่ปุ่นให้ไประดับโลกเนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่ความเพ้อฝันครับในยุคนั้นแต่หลังจากที่กัปตันซูบาสะได้รับความนิยมขึ้นนะครับมันก็กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มตื่นตัวกับกระแสฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยจนทำให้เจลีกเนี่ยกำเนิดขึ้นครั้งแรกในปี 1992 และต่อมานะครับผมก็พัฒนากลายเป็นลีกลำดับต้นของเอเชียนอกจากนั้นนะครับก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยได้ไปเตะฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี 1998 อีกด้วยนะครับผมจนท้ายที่สุดนะครับผมญี่ปุ่นทำการปักหมุดหมายไว้เลยครับภายในปี 2050 เขาจะเป็นแชมป์โลกและในปี 2050 ในอนาคตนะครับเขาก็เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกด้วยนะครับผมนอกจากนั้นนะครับซูบาสะนะครับผมก็จะมีอิทธิพลต่อนักฟุตบอลต่างประเทศอีกมากมายครับผมที่เขาชื่นชอบอาทิเช่นซินเนดีนซีดานอันเดรสอิเนต้าหรือเฟอร์นันโดตอเรสเรียกได้ว่าซูบาสะเนี่ยเป็นไอคอนหรือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของการ์ตูนญี่ปุ่นไปแล้วสำหรับเรื่องฟุตบอลนั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับคิดยังไงกับฟุตบอลญี่ปุ่นหรือชอบซูบาสะมากน้อยแค่ไหนยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง